เตรียมพบกับสัมมนาที่จะสร้างสุดยอดนักพูดให้ท่านมีรายได้มากกว่าหนึ่งล้านบาทต่อเดือนจากอาชีพวิทยากร สวัสดีครับผมอาจารย์ชาญตการศิลป์เป็นเจ้าของสถาบัน WINTORY Training Center อาจารย์ชาญสอนมาแล้วกว่า สองพันห้าร้อย เวทีครับ ถ้าเราเก่งมีความรู้แต่เรา present ไม่เป็นการงานเราไม่เติบโตลูกค้าไม่มาหาเราถ้าเราพูดเป็นเนี่ยเงินทองไหลมาเทมาโอกาสก้าวหน้ามีแน่นอนครับ อะไรคือสามข้อการเริ่มต้นต้องทำอย่างไรการลงท้ายต้องลงอย่างไรการใช้ภาพพูดเพลงเป็นอย่างไรอาจารย์ชาจะมีสูตรมีเคล็ดลับให้คุณได้ฝึกบนเวทีกับเพื่อนร่วมสัมมนาทั้งห้องครับท่านคือคนต่อไปก้าวไปสู่ความสำเร็จในการพูดเป็นนักพูดมืออาชีพได้แน่นอนครับ คอร์สนี้ครับเต็มเร็วมากคนจองกันเยอะมากห้ามพลาดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ชาญมากนะคะที่เปลี่ยนชีวิตนะคะที่ทำให้มีรายได้เป็นล้านๆในวันนี้นะคะ
เหมือนเป็นขุมทรัพย์บางอย่าง
จึงทำให้เรากล้าพูดมีหลักการในการพูดมีการเรียบเรียงในการพูดแบบเป็นขั้นเป็นตอนทำให้คนอ่ะเชื่อถือ
เราได้สร้างเงินเกิดขึ้นกับสิ่งที่เรารัก
ผมก็จัดคอร์สการอบรมอยู่นะครับแต่วันนี้เราได้เรียนรู้หลักการการเป็นวิทยากรมืออาชีพ
ได้แบ่งปันความรู้ตรงนี้ที่มีอยู่ให้กับคนไทยได้ตั้งต้นอาชีพได้ต่อยอดธุรกิจ
อาจารย์หลายท่านนะคะที่ดิฉันเคยเรียนเคยศึกษามาเคยได้ลงมือทำงานกับท่านมายังไม่มีใครสู้เท่าอาจารย์ชาญตการศิลป์ของเราได้เลยค่ะ
เรียนเสร็จแล้วนะคะเห็นภาพตัวเองอยู่บนเวทีแล้วก็มีคนอีก ห้าพัน คนรับชมรับฟังเราอยู่ค่ะ
อาจารย์ชาญเป็นอาจารย์ที่ผู้ให้
คอร์สนี้เป็นคอร์สที่น่าจะตอบโจทย์ผมได้มากที่สุดคอร์สหนึ่ง
การสื่อสารที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกใบนี้มันเกิดจากการพูด
เราต้องเป็นผู้ให้ดีและเป็นผู้ให้ดีครับอาจารย์ชันเต็มใจอาจารย์เดือดร้อนใช่ไหมฆ่าตัวตายมันเป็นบาปมหันต์จริงไหมรับปากไหมว่าจะไปกอดแม่วันนี้ครับ
ค่ะ
ผมไม่ได้ พวกเราครับเป็นวิทยากรพวกเราครับจะเป็นสถาบันที่ช่วยคนอีกมหาศาลห้ามคิดทำนี้เด็ดขาด
ต้องบอกว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
เพราะว่าอาจารย์ถ่ายทอดจากประสบการณ์นั่นคือเทคนิค
ค้นหามานานหลายปีแล้วก็อยากจะเรียนและอยากจะศึกษาวันนี้มาโคตรคุ้มค่ะ
พี่ต้องไปเจออาจารย์ชาญ
ขอบคุณอาจารย์ชาญแล้วก็โค้ชทุกคนในวันนี้ด้วยนะคะ
ประทับใจอาจารย์มากๆค่ะรู้สึกว่าตัวเองเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ
เลือกที่จะเรียนดีกว่าเลือกผู้ชายค่ะ
ไปช่วยปรับเปลี่ยนชีวิตผู้คนด้วยกันครับ